อุ้ย ยางงามค่ะ โทษเห็ดผึ้งเขาค่ะพี่น้อง เห็ดนี้แซ่บแห้งค่ะ ถ้าใครที่เคยได้กินแล้วเนาะค่ะสิติดใจเลยจ้ะ ผึ้งเขา มันออกหลายรอบค่ะ รอบนี้ก็ได้บ่หลายค่ะบองละหน่อย เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานค่ะนี่ บาดเถอะ ดอกใหญ่แห้งค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เขาป้าหาเห็ดค่ะพี่น้องกับบรรยากาศมืดครึ้มแล้วค่ะอึมครึ้มอึมครึ้มมืดครึ้มกับฝนตกจักน้อยๆค่ะพี่น้องก็เลยได้เวลามาหาเลาะปลาคือเก่าเนาะค่ะหาเลาะหาเห็ดค่ะเมื่อนี้ขึ้นดอยสูงค่ะมาตามล่าหาเห็ดกอค่ะพี่น้อง <laughs> สิมีหรือบ่มีจะได้กันลุ่นไปน้ำสารเห็ดเด้อค่ะมื่อนี้สิได้เห็ดกอบอลูกค้าก็ต้องการหลายเนาะค่ะไปไปลุ้นน้ำกันค่ะ
อ้าว หมานแล้วพี่น้อง
ดอกแรกแหกมันค่ะพี่น้อง ทั้งฝนเนาะฝนกับมัน ฝนก็เริ่มตกค่ะเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง แล้วเห็ดลมนะคะเห็ดจาน
ไปครับมื้อนี้เฮาก็ไปลุ้นกันเฮาจะได้เฮ็ดหยังแน่
เห็ดไข่ค่ะ
โอ้ เจอของแล้วเจอของแล้ว
กำลังสวยๆเลยค่ะ เออ งามเลยเนาะ เห็ดดานค่ะ มาเห็ดลม ไป บาปเลยค่ะพี่น้อง สองจุ่มค่ะ โอ้กำลังงามเลย เฮ็ดไข่ค่ะ
เจียวเงี้ย
สวยค่ะพี่น้อง
หอมเหรอ
หอมเนาะฝนตกถือกระหอม ดอกนี้ ดอกนี้ต้นมัน ผึ่งไข่ค่ะพี่น้อง มีรสชาติกินหอมค่ะแล้วก็หวานเนาะยำไปกะกึดกึดกึดค่ะ เหมือนซานี่เดี๋ยวเอาไปแกงใส่หนามยะนางค่ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ นั่นเลยค่ะ หน้าขาวค่ะ เขาแป้งจ้ะ กำลังจุ่มค่ะ พอแต่เฮ็ดขาวอยู่ค่ะ โอ้มาแล้วค่ะพี่น้อง แดงก้อยใหญ่ค่ะ ดอกแรกของคลิปค่ะเนี่ย ยังสวยหอม อ่าเดี๋ยวมีสีต่างๆล่ะค่ะ โอ้ยสีขาวอีกเป็นสีแดงในบาทเนี่ย โอ้ยเฮ็ดผึ่งค่ะพี่น้อง โอ้สองดอกเลยเอาดอกหน่อยก่อน เฮ็ดผึ่งนี่แซ่บแห้งค่ะนี่ แกงไปมื้อรวยๆหวานค่ะ ว้าวโถ พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดผึ่งไข่ใหญ่ค่ะนี่ อุ้ย ยางงามค่ะ สุดยอดค่ะดอกนี่ อุ้ยคัก หมกเหลืองค่ะพี่น้อง สองไข่นี่น้อยจ้ะ เฮ็ดมาล้อมมาแล้มค่ะเฮ็ดออก ย่างละหน่อยละหน่อยค่ะ ว่าไก่ย่ามเพิ่นละบ่หึ มาหาเห็ดแดง พอแต่เห็ดขาวค่ะพี่น้อง เห็ดแดงยังบ่ออกค่ะ ดินเพิ่นยังซุ่มอยู่เนาะต้องรอแดดแดดค่ะ เห็ดแดงว่ามักแดด เพิ่นมามักซุ่ม อืมเห็ดได้กินได้เอาเห็ดนั่นค่ะพี่น้อง ได้ขึ้นดอยมาแล้วเนาะ อันนี้ เทาแล้วค่ะ ล้างเป็นจีค่ะ บานก็มีค่ะพี่น้องมีทุกรุ่น เห็ดนาขาวหรือว่าเห็ดขาวแป้งค่ะ ถ้าเพิ่นออกเพิ่นก็จะออกเป็นหมู่ค่ะ เห็ดนี่ ออกได้ทุกสถานการณ์ค่ะ เกิดง่ายกว่าหมู่ บ่ว่าสิซุ่มสิแห้ง เกิดได้หมดค่ะ เห็ดนาขาวค่ะ
บ่ ถึงเขาครับ สองดอก สองดอกครับ อู้
พึ่งค่ะ
เสียงตัดขาไหม
เห็ดไหน เห็ดผึ่งไข่ค่ะ ดอกบางไงค่ะบางไงค่ะพี่น้อง อืมกินไข่
สิออกอีกรอบด้วยนี่
ขาตันตัน <laughs> แซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เนื้อนิ่มค่ะหอม ดอกนี้ โอ้เป็นล่าเหรอคะดอก อืม ไข่ละโงกค่ะพี่น้อง ก็ร้อยเกิดลักเกิดนะคะ มองละดอก มอแม่นย่ามเขาค่ะ แดงน้ำมาค่ะ แค่นี้แกงจะแซ่บค่ะพี่น้องแต่ว่าดอกเพิ่นบางซื่อๆเนาะแต่รสชาติเพิ่นก็หวานแซ่บดีค่ะ โอ้โหนี่เปื่อย จุ่มเดียว ลูกเหลืองค่ะ ดอกนี้บานนะคะ
ลุงตัวที่สอง
โอ้โหครับพ่อ นี่ ไงแห้ง
วัน
มันปู เฮ็ดเพิ่งเขาค่ะพี่น้อง ในขาไหม นี่ยะ ว่าได้หลายๆดอกแน่เฮ็ดนี่แซ่บแห้งค่ะ พึ่งข้าว
ตานายพานกัน นะไม่เอาสิ <laughs> อย่ามันหนัก ครับ
แต่มันหนักแฮง
<laughs> โอ้ใครละโงกงี้เลย
ว่าเมื่อก่อนนี่เป็นจังซี่ล่ะ
เป็นบล้อมมาแล้มนะ
เออเป็นมีใครที่ยังไม่ขึ้นอยู่บ่เซานี่นะ
อืม อืม
มันก็เลยตัวป่น
ครับ <laughs> ได้หลายก็มู
เฮ็ดเห็ดเอาสุอย่างเอาสุเห็ด
คือ นี่แหละของเฮา <laughs>
เห็ดบ้านบานสิ
ให้เดี๋ยวตาเจะของ
เฮ้ย อ่ะพอสมควรกันแล้วเนาะแล้วผักจุกจะข้าวเดี๋ยวเราจะไปต่อนะ เห็ดไข่ สองจีค่ะ ไข่ละโงกขาวค่ะ ละโงกขาว นี่กำลังแตกขี้ดินขึ้นค่ะนี่ เห็ดขาวจ้ะ ข้าวแป้งจ้า มันปูค่ะพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไปดนค่ะไม่ค่อยเห็นเพิ่นปานใดแต่ กำลังเริ่มเป็นจีขึ้นไหมค่ะ มันปูหรือขมิ้นค่ะ นั่นเลยจ้ะ
นั่นแหละ
ขาว เห็ดอื่นบ่บ่หลายค่ะ แต่เห็ดขาว มาเลยค่ะ สีงามๆเลยจ้ะ เถา พึ่งคลาย ดอกเหียงาม
สาม
แป้ง หนาเขียวชนิดหนาค่ะ
อืม
นาเลค่ะพี่น้อง นี่หนาแตกเมื่อติดข่อย
แม่น
อืมสนิทกำลังงาม ถึกแดดค่ะสีเลยจางๆเฮ็ดนาเล ถึกแดดแข็งดีพุ่นอ่ะ ดอกเห็ดข่อย ขาว โอ้ยดอกจิตสามมั้งเห็นเนาะ เห็ดแดงง่ายค่ะพี่น้อง กำลังสวยๆค่ะ โถเห็ดพึ่งเขาค่ะพี่น้อง เห็ดนี้แสบแห้งค่ะ ถ้าใครที่เคยได้กินแล้วเนาะค่ะสิติดใจเลยแต่ พึ่งเขา มันออกหลายรอบค่ะ รอบนี้ก็ได้บหลายค่ะบองละหน่อย เพราะว่าตัวเห็ดขาวค่ะ หลายค่ะเห็ดนี่ ขาวค่ะ
ตัวหนึ่ง
เป็นหูอยู่เนาะ แกงกระแซบอยู่แล้วค่ะพี่น้องแกงกับหนึ่งเห็ดนี่ ใส่ผักติ๋วสมๆพริกเผ็ดๆโอ้ย หาเห็ดแดงพอแต่เห็ดขาว
ครับละงกไงพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ไอ้ ใหญ่แห้ง
มาเดสีสวยๆค่ะพี่น้อง เลยออกม่วงๆเลยค่ะ โอ้สองดอกสวยๆจ้ะ เพิ่งน้องยุ่งค่ะพี่น้อง กำลังเป็นจีขึ้นไหมค่ะ หัวแหลมปานเห็ดปวกเนาะ <laughs> โอ้ย งามค่ะอันนี้น้อยๆค่ะเอาไว้กัน เพิ่งน้องยุ่งค่ะพี่น้อง เห็นว่ารถถือกระตาไปแล้วค่ะมีดอยู่ในตา หักเอาเลยเนาะ ดอกกำลังสวยๆค่ะนี่ เพิ่งเขาค่ะ ดอก ยางงามค่ะรุ่นนี้ อยู่กับเห็ดข้าวแป้ง งูเหลืองปิดไทยค่ะพี่น้อง ภาษีลงเมียนะคะ
ฮะ
งูเหลือง
งูเหลือง
อาเห็ดผึ่งพี่น้อง เห็ดผึ่งหวานค่ะนี่ บ้าเถอะ ดอกง่ายแห้งค่ะ นี่มูนี่ค่ะพี่น้อง หนึ่งค่ะใหญ่ๆเลย อาดอย่างสวยงามค่ะ เห็ดผึ่งหวานค่ะ สุดท้าย โอ้ยหมานรอบสิกลับค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิลงดอยค่ะเฮ็ดเท่ากับบอกขี้ไล่เนาะ หลายๆอยู่ค่ะเป็นเห็ดร่วมเนาะค่ะเห็ดดินค่ะพี่น้องเห็ดดินกับเห็ดผึ่งเห็ดกอกับมีบ่หลายค่ะต้องรอแดดๆก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่เนาะจะได้ก็ขอขอบคุณค่ะพี่น้องทุกๆการรับชมเด้อจ้ะ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ซานิดบาโลน้ำค่ะช่องอิสานพาลุยลุยทุกหมายพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้ซานิดบาโลกับศิลาพี่และน้องไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหเสียงฝนมาแล้วไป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 